ดูแล้วเล็กกว่าในรูปไหมเนี่ย
อะไร
ตัวเนี่ยเล็กกว่า
พูดจาน่าเกลียด
จะกล่าวถึงองค์สีกระจังตาออกจากพาลา
ไปจำใครมาเนื้อเนี่ย
อาจารย์ บ้าวะเนี่ยฮะเป็นลิเกนี่เล่นเป็นตลกไปได้ ให้มาตรฐานหน่อย มึงเอาออก
คุมตัวมัน
คุมให้เอาเอาดาบมึงเนี่ยจี้มันไว้เรียกคุมตัว เออทะลึ่ง ต้องยาอ่อนนี่ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์
อ้าว ได้เลิกได้ยามกูคงต้องย้ายคณะซะแล้วล่ะ
มึงพากูตลกไปเรื่อยเอาดาบจี้มันไว้
ไปยะค่ะ
จี้มันไว้ คุมอ่ะขออุบมาคุมอ่ะเข้าใจไหม จี้ไว้จี้ไว้ ทำอะไร
จะดุ้งเลยวะ
ทำอะไร ทำอะไร
จี้มัน
ดาบมึงเนี่ยจี้มันไว้ไม่ใช่จักรจี้มัน สนธยา เร็วดี คู่มั่นของเจ้าใช่หรือไม่
ใช่แล้ว
ดีละให้เวลาสามสิบวัน ไปตามตัวนางกลับมาให้ได้ ครบสามสิบวันไล่รอยเท้าของเจ้า จะถือว่าไม่เอานางแล้ว เดี๋ยวเรา จะเอานางเอง
ไม่ไป
ไม่ใช่การตัดสินใจของเจ้าว่าจะไปหรือไม่ไป ขึ้นอยู่กับพี่ ว่าจะเอาเจ้าไปเมื่อไหร่ดี
เสด็จพี่
แล้วต้องไป เดี๋ยวนี้ จับตัวนาง กลับเมืองเรา
เราไม่ไปอ่ะ
พี่สัญญาว่าอีกไม่นานนะ ที่จะพาเจ้ากลับสู่แผ่นดินชัยยะบุรีให้ได้
รีบนำความ ขึ้นบอกเสด็จพ่อให้รู้ว่า
ขอเดชะได้ทรงโปรดเสด็จพ่อ
เรวดีถูกนำตัวไปแล้ว
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ
เรื่องอะไร
เรวดีถูกชิงตัวไปแล้วพระเจ้าค่ะ
มีเรื่องที่ใหญ่กว่าพระเจ้าค่ะไปเวลานี้ขุนโจโลทานเขียนจดหมายมาบอกว่ามันต้องการอุบลรัศมีไปเป็นเมียมันพระเจ้าค่ะ
เอาอย่างนี้ เรื่องเรวดีพักไว้ก่อน เรื่องอุบลรัศมีสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเร่งกีฬากองทัพไปปราบกองโจรสนธยาไปกับพ่อด้วย
เสด็จพ่อ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะผมจะรู้แล้วนะว่า